ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ รถตู้ Toyota หัวจรวด คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ เป็นเครื่อง สาม แอล ดีเซลนะครับ เกียร์ธรรมดา มองจากรูปเหมือนเกียร์ออโต้เลยนะครับ เกียร์ธรรมดานี้ พวงมาลัย power ช่วงล่างสมบูรณ์ หน้าเดิมหลังเดิม แอร์มีภาษีปี หกเจ็ด จัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้ รถอยู่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ